ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ยอดกัปตัน เอริค เทน ฮากชมบรูโน่ แฟร์นันด์ยื่นลูกโทษให้มาร์คัส แรชฟอร์ดซัด มันน่าจะเป็นประตูแห่งซีซั่นเราทำเกมขึ้นมาได้ดีเช่นกัน ไม่ใช่เพียงแค่การจบสกอร์ซึ่งเฉียบขาดและวิเศษมาก เทนฮากเปิดฉากชมประตูของกานาโชที่ยิงให้ทีมนำหน้าตั้งแต่นาทีที่สาม หลังการออกสตาร์ทแบบนั้นเรากลับเล่นกันได้แย่ ผมวิจารณ์ทีมช่วงพักครึ่ง พวกเขาคิดว่าพวกเขานำอยู่ คุณไม่ควรคิดแบบนั้น คุณต้องเล่นในสนามหนึ่งร้อยนาทีและเราเล่นได้ดีขึ้นในครึ่งหลัง สามนักเตะตัวรุกของเราทำประตูได้ มันเป็นสิ่งที่เราต้องการ มันช่วยทีมได้มาก มาคัส แรชฟอร์ดต้องการประตูอย่างยิ่ง คุณได้เห็นความยอดเยี่ยมของกัปตันบรูโน่เช่นกัน เขามอบในสิ่งที่เพื่อนร่วมทีมต้องการ ซึ่งคือการทำประตู เขามั่นใจในตัวแรชชี่ ซึ่งยิงลูกโทษได้ดี ในฐานะทีมคุณจำเป็นต้องมอบความเป็นผู้นำให้คนอื่นเช่นกัน เราต้องเดินหน้ากันทีละก้าวและมันเป็นอีกก้าวของเรา เราเริ่มเกมได้ดีและได้ประตูที่ดี ต่อการเปลี่ยนคำตัดสินมอบลูกโทษให้ผีแดงหลังจากท่านเป่าออกไปเช็ค วี เอ อาร์ และยกเลิกใบเหลืองของมาร์คซิยาว ข้อหาพุ่งล้มจากจังหวะโดนแอชลีย์ ยังสกัดด้วง เทนฮากเอ่ยว่า ตอนแรกเราสงสัยว่าทำไมเราไม่ได้ลูกโทษมันชัดเจนมาก สุดท้ายแล้วนายดัชไม่ลืมยกนิ้วให้กับมาร์คซิยาวที่ยิงลูกปิดกล่อง รวมทั้งคอบบี้ไมนูกองกลางดาวรุ่ง ซึ่งร่ายลีลาได้อย่างน่าประทับใจ ในเกมออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกแมตช์แรกของเขา มาร์คซิยาวยิงประตูได้อย่างยอดเยี่ยม มันเป็นการประสานที่ดีครั้ง ซึ่งก่อให้เกิดประตู เรามีนักเตะตัวรุกที่มีความมั่นใจสูงมาก เรารู้ว่าเราอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน เรามีนักเตะที่กำลังพัฒนาขึ้นมา พวกเขาสมควรได้รับโอกาส มันแย่ที่คอบบี้บาดเจ็บอย่างหนักในช่วงปรีซีซั่น แต่ตอนนี้เขากลับมาแล้ว เขาเป็นเด็กที่กำลังเติบใหญ่ และเขาแสดงให้เห็นในวันนี้ ยิงอย่างรูนี่ดีใจแบบโรนัลโด อเลฮันโด กานาโชปลื้มโชว์จักรยานอากาศซัดประตู ปีศาจแดงได้ประตูขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่สามจากจังหวะที่เดโก้ดาโลเปิดบอลไปให้กานาโช ซึ่งโชว์ลีลาจักรยานอากาศ ส่งบอลพุ่งเสียบตะข่ายอย่างสุดยอด แม้หลังจากนั้นทีมเยือนจะโดนเจ้าบ้านเปิดเกมบุกเข้าใส่ และสร้างโอกาสได้มากมายแต่ขาดความเฉียบคม กานาโชเผยเกี่ยวกับจังหวะการยิงประตูสุดเหนือชั้นว่าผมแทบไม่อยากเชื่อเลย จังหวะการยิงประตูของตัวเอง ผมไม่ได้มองว่าผมทำประตูได้ยังไง ผมได้ยินเสียงพูดกันอื้ออึงว่าพระเจ้ามันเป็นหนึ่งในประตูที่สุดยอดที่สุดที่ผมเคยยิงได้ และผมมีความสุขมากๆ ที่หกก็ดีใจ คีนซัด อี ที เอช เหตุสัมภาษณ์ชมบรูโน่ รอยคีนตำนานกัปตันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวิจารณ์เอริค เทน ฮากชื่นชมความเป็นผู้นำของบรูโน่ แฟร์นันด์ในเกมชนะเอเวอร์ตัน สามต่อศูนย์ คือบทสัมภาษณ์สุดไร้สาระ พร้อมตั้งข้อสังเกตทีมเก่าคงแฮปปี้กับการอยู่อันดับหก อาเลฮันโด กานาโชจักรยานอากาศขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่สาม ก่อนครึ่งหลังมาคัส แรชฟอร์ดกดจุดโทษแล้วอองโตนี่ มาร์คยาวปิดกล่อง ช่วยปีศาจแดงบุกเก็บสามแต้มด้วยสกอร์ขาด วันนี้สิ่งที่เราได้เห็นคือการทำเกมของฝั่งเอเวอร์ตันล้วนๆ แต่พวกเขาอยู่ในช่วงที่ยากลำบากมาหลายเดือน ทั้งจากเรื่องในและนอกสนาม คีนรับหน้าที่กูรูแสดงทัศนะถึงรูปเกม เอเวอร์ตันปล่อยโอกาสหลุดลอยไปหลายครั้งแต่เรื่องดีคือครึ่งหลัง เราได้เห็นยูไนเต็ดเริ่มกลับมามั่นใจบ้าง และเมื่อนำสองต่อศูนย์ทุกคนก็คิดว่าเกมจบแล้ว เกมนี้แนวรุกยูไนเต็ดใช้โอกาสที่มีเพื่อสร้างผลงานได้ ซึ่งเป็นเรื่องน่าโล่งอกสำหรับทั้งสโมสร ขณะที่ในแดนกลางคอบบี้ไมนูโชว์ฟอร์มน่าเหลือเชื่อ แม้ชื่นชมนักเตะรุ่นน้องหลายราย แต่ปฏิกิริยาจากคีนกลับเปลี่ยนไป เมื่อเห็นสัมภาษณ์หลังเกมจากเทนฮาก ผู้กล่าวชื่นชมความเป็นผู้นำของบรูโน่ แฟร์นันด์กัปตันปัจจุบัน ในจังหวะอุทิศจุดโทษแก่แรชฟอร์ด เทนฮากกำลังออกสื่อกล่าวชื่นชมที่บรูโน่แบ่งให้แรชฟอร์ดยิงจุดโทษ คีนเกริ่นต่อ นั่นคือคำสัมภาษณ์ที่เลอะเทอะสุดๆ ทั้งที่ตอนนี้ทีมอยู่อันดับหก และหากย้อนไปหลายปีก่อน พวกเขาควรรู้สึกอับอาย แต่แน่นอนเลยดูเหมือนว่าตอนนี้ยูไนเต็ดจะมีความสุขกับอันดับหก ความจริงคือผลงานของยูไนเต็ดยังไม่ดีพอเมื่อเทียบกับความสามารถนักเตะ และเหตุผลที่แข้งเหล่านั้นได้ย้ายร่วมทีมก็คือต้องโชว์ฟอร์มกับคู่แข่งระดับท็อป ยูไนเต็ดยังเหลือต้องพัฒนาอีกยาวไกล พวกเขาต้องแข่งกับทั้งลิเวอร์พูล ซิตี้ อาร์เซนอล สเปอร์ สัปดาห์หน้าพวกเขาจะไปเยือนนิวคาสเซิล และเราจะเห็นว่ายูไนเต็ดจะทำในสิ่งที่ควรทำได้หรือเปล่า นั่นคือโชว์ฟอร์มในแมตช์ใหญ่ รอดตายแถมชนะขาดเฉย สิ่งที่อยากบอกหลังเกมเอเวอร์ตันพบแมนยู ขอขอบคุณบทความจากบอบู ก่อนการศึกที่กูดิสันพาร์คหากมีใครทะลึ่งบอกว่าแมนยูไนเต็ดจะบุกไปอัดเจ้าบ้านที่กำลังหื่นกระหาย หลังโดนตัดสิบแต้มด้วยสกอร์สามต่อศูนย์ ถ้าไม่บ้าก็คงจะเมาเพี้ยน และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอก หนึ่ง ปีศาจแดงเปิดฉากได้อย่างเร้าใจยิ่งนัก เมื่ออเลฮันโด กานาโชกระโดดตีลังกาฟาดลูกเข้าไปตุงตะข่ายอย่างมหัศจรรย์ช่วยทีมขึ้นนำอย่างรวดเร็ว ทว่าหลังจากนั้นก็ถูกเอเวอร์ตันบุกกดดันอยู่ข้างเดียว เรียนตามตรงว่าไม่น่ารอดนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า สอง แล้วรอดตายได้อย่างไร แถมยิงได้ตั้งสามประตูโดยไม่เสียสักลูกซะด้วย อันดับแรกคือแมนเต็ดเล่นเกมรับกันได้ดี แผงแบ็กโฟร์ไม่แสดงความผิดพลาดออกมาง่ายๆ มิดฟิลด์ตัวรับอย่างเจ้าหนูคอบบี้ไมนูก็ช่วยได้เยอะ มิเท่านั้นอองเดโอนาน่าก็เซฟลูกอันตรายได้หลายต่อหลายครั้ง อันดับต่อมาคือคุณภาพเกมรุกของเอเวอร์ตันต่ำเตี้ยมากๆ ไอเดียในการเข้าทำมันมีแค่อย่างเดียว คือบอมเข้าใส่ แถมชอบยิงทิ้งยิงขว้าง ไม่มีความเด็ดขาดเท่าไหร่ สาม รูปเกมเป็นรองแต่จุดเปลี่ยนสำคัญของเกมนี้คือจังหวะขึ้นนำสองต่อศูนย์ว่าแล้วขอตำหนิผู้ตัดสินในสำเนียงแมนคูเนียนหน่อยว่า Your Daddy Dead หรือพ่อมึงตาย จังหวะที่อองโตนี่มาร์กยาวถูกแอชลีย์ ยังขัดขาในเขตโทษมึงก็ยืนอยู่ใกล้ๆตรงนั้นแท้ๆกลับควักใบเหลืองให้กองหน้าของปีศาจแดงข้อหาพุ่งล้ม ดีนะที่ วี เอ อาร์ ช่วยเช็คย้อนหลังถือเป็นพระคุณอย่างสูงมิเช่นนั้นนอกจากจะไม่ได้จุดโทษไอ้หมากยังต้องมาได้ใบเหลืองแบบฟรีๆอีกต่างหากแล้วบางทีแมนเต็ดอาจไม่ชนะหรืออาจพ่ายแพ้ไปแล้วก็เป็นได้ สี่ โทษฐานที่จักรยานอากาศเข้าไปอย่างสุดสะเดาหลังจบเกมทางเจ้าของลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเขาจึงมอบตำแหน่ง Man of the Match ให้กับอาเลฮันโด กานาโชแต่ผมเชื่อว่าเด็กผีแทบทุกคนคงเห็นตรงกันว่าควรมอบรางวัลนี้ให้กับคอบบี้ไมนูมากกว่า เยาวรุ่นวัยสิบแปดขวบผู้นี้มีความเยือกเย็นเกินอายุ ไม่เพียงแต่จะช่วยเกมรับยังสามารถคุมจังหวะพลางพลิกบอลไปข้างหน้าและเอาตัวรอดจากการโดนรุมได้เก่งมากแถมจ่ายบอลแม่นยำทั้งสั้นและยาว แบบนี้ขอเชียร์ให้ส่งลงตำแหน่งตัวจริงในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับแบบยาวๆไปเลย ห้า ไอ้ที่น่าระเหี่ยใจอย่างแรงคือมาคัส แรชฟอร์ดเจ้าเก่านี่แหละ ยึกยึกยักยักทำจังหวะเกมรุกพังพินาศสิ้นนี่ขนาดบรูโน่ แฟร์นันด์ยอมให้สังหารจุดโทษแทนเพื่อกระชากความมั่นใจกลับคืนมาอาการก็ยังไม่ดีขึ้นจังหวะหนึ่งปรากหลังอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์อุตส่าห์วิ่งทำทางไปข้างหน้าแทนที่แรชชี่จะรีบผ่านบอลให้ง่ายๆ กลับเก็บบอลไว้เงอะเงอะงะงะแล้วถูกคู่แข่งแย่งดื้อๆจนไอ้หัวแตงโมเสียตำแหน่งโชคดีที่คุณภาพเกมรุกของคู่แข่งบัดซบเลยรอดตัวไป Bonus track ฟอร์มการเล่นของแมนเต็ดอาจไม่ใช้ไรสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่ถึงกับห่วยแตกอะไรนะครับแถมยังเอาชนะคู่แข่งได้มากกว่าหนึ่งประตูเป็นครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ด้วย ว่าแล้วขออนุญาตดีใจหน่อยนะพี่นะ ทีมแรก อังเดร โอนาน่าโชว์หนึบพาแมนยูสร้างสถิติพรีเมียร์ลีก แมนยูไนเต็ดบุกไปเก็บสามแต้มในรังเอเวอร์ตันได้ด้วยสกอร์ที่ขาดลอยแม้สถิติในเกมจะด้อยกว่าเจ้าบ้านบ้านตาไทยจากโอกาสคลำเป้าที่ทีมของฌอน ไดซ์ทำได้ดีกว่าในสัดส่วน ยี่สิบสองต่อเก้า ครั้งอีกทั้งพวกเขายิงบอลเข้ากรอบมากกว่าทีมเยือนด้วย หกต่อสี่ ครั้งแต่จังหวะสุดท้ายของทีมลูกอมไม่เด็ดขาดพอประกอบกับโอนาน่าช่วยเซฟผีแดงได้หลายหนเช่นกัน จากผลลัพธ์ดังกล่าวทำให้แมนเต็ดเป็นทีมแรกที่สร้างสถิติในพรีเมียร์ลีกโดยการเก็บคลีนชีทได้ครบ ห้าร้อย นัดเร็วกว่าทุกสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยในซีซั่นนี้มือกาวแอฟริกันวัย ยี่สิบเจ็ด ปีสร้างสถิติเก็บคลีนชีทได้มากกว่าในทวารทุกรายในพรีเมียร์ลีกด้วยจากจำนวน ห้า นัด ขณะเดียวกันอเลฮันโด กานาโชซึ่งตีลังกายิงพาแมนเต็ดออกนำเร็วตั้งแต่นาทีที่สามได้ชื่อว่าเป็นดาวเตะวัยรุ่นของเรดเดวิลที่สอยตะข่ายในเกมพรีเมียร์ลีกได้เร็วที่สุดเช่นกันในเวลา สองนาทีสิบสาม วินาที เจ๋งกว่าสองรุ่นพี่ แกรี่เนวิลชมประตูอเลฮันโด กานาโชสวยสุดเท่าที่เคยเห็น แกรี่เนวิลตำนานแบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่าประตูที่อเลฮันโด กานาโชทำได้ในเกมชนะเอเวอร์ตันถือเป็นลูกยิงแบบ overhead kick ที่สวยกว่าของเวนรูนี่กับดิมิทาเบอร์บาตอฟทำได้ ประตูที่กานาโชทำได้นั้นมาจากการที่เขาต้องขยับออกห่างจากปากประตูนิดหน่อยก่อนที่จะโชว์ลูก overhead kick แบบงามหยดซึ่งหลายคนมองว่ามันคล้ายกับที่รูนี่และเบอร์บาตอฟเคยทำให้แมนเต็ดตอนเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลตามลำดับ เนวิลคนพี่เผยว่าเราต้องมาดูลูกนี้กันอีกครั้งเขาต้องขยับออกห่างจากปากประตูนิดหน่อยผมบอกไประหว่างเกมว่ามันเป็นประตูที่ดีที่สุดที่ผมเคยเห็นแบบสดๆผมคิดว่ามันเป็นลูก overhead kick ที่สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอ มาเริ่มถกกันถึงเรื่องนั้นเลยก็ได้ ผมจำลูกยิงทั้งสองลูกนั้นได้หมายถึงของรูนี่กับเบอร์บาตอฟมันต่างเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมแต่ผมคิดว่าประตูในวันนี้มันสวยกว่าทั้งสองลูกนั้นการที่เขาต้องขยับออกห่างจากประตูและยืดเท้ามายิงรวมถึงยังทำให้ทุกอย่างมันออกมาถูกต้องได้ถือว่าน่าทึ่งมากๆ โรมาโน่คอนเฟิร์มแมนยูล็อกเป้าแข้งตัวแทนกาซิเมโร่แล้วฟาบริโซ โรมาโน่นักข่าวเทียร์หนึ่งได้ออกมายืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังจากพรีเมียร์ลีกได้ให้ความสนใจในตัวของยูซุฟโฟฟาน่ากองกลางของโมนาโกอยู่ณเวลานี้ รายงานเปิดเผยว่าทีมปีศาจแดงวางตัวของแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีเอาไว้ในการเซ็นสัญญาเสริมทัพช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนที่พวกเขาจะหันไปยืมตัวโซฟิยานอัมราบัตมาจากฟิออเรนติน่า อย่างไรก็ตามโรมาโน่ยืนยันว่าแมนเต็ดยังคงให้ความสนใจโฟฟาน่าอยู่เหมือนเดิมและมองว่านักเตะรายนี้จะสามารถเป็นตัวแทนของกาเซมิโร่ที่ฟอร์มตกอย่างหนักในซีซั่นนี้ได้ สำหรับอดีตกองกลางเรอัลมาดริดนั้นเปิดตัวเมื่อซีซั่นก่อนกับยูไนเต็ดได้อย่างยอดเยี่ยมหลังย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามในฤดูกาลนี้ด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนทำให้เขาไม่สามารถรักษาฟอร์มการเล่นเอาไว้ได้เหมือนเดิม ด้วยเหตุนี้ทำให้แมนเต็ดต้องการมองหาตัวแทนของคาเซมิโร่โดยด่วนและพวกเขาเล็งโฟฟาน่าเอาไว้ซึ่งอาจจะมีการยื่นข้อเสนอให้นักเตะพิจารณาในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ กองกลางของโมนาโกยังคงมีสัญญาอยู่กับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเจ้าตัวก็เคยตกเป็นข่าวกับทีมในพรีเมียร์ลีกมาแล้วเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยมีนอตติงแฮมฟอเรสต์และลิเวอร์พูลที่ให้ความสนใจ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ